สวัสดีครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้ พาพวกเรามารับชมรถจักรดีเซลไฟฟ้าครับกำลังจะวิ่ง กลับเข้าโรงงาน โรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับ ขณะนี้รถก็กำลังผ่านมาจากย่านกมสิบเอ็ดนะครับ กำลังวิ่งมาช้าๆเปิดไฟวับวาบแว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 บนะครับ คันที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นรุ่น Alstom เอ แอล เอส สี่หนึ่งสี่สี่ นะครับ กำลังเคลื่อนตัวมา ที่เราเห็นนะฮะ Alstom คันนี้นะครับ ก็มีราคาต่อคันเลยนะครับ ต่อคันที่ ซื้อมาก็คือ สิบเอ็ดล้าน หกหมื่น สองร้อยห้าสิบสอง บาท สิบเอ็ด สตางค์นะครับ ต่อคันนะฮะนำเข้ามาที่บ้านเราเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ทยอยนำเข้ามาครับ ในส่วน Alstom รุ่นนี้นะ สี่หนึ่งสี่สี่ ก็จะมีทั้งหมดนะฮะที่เราเห็นอยู่เนี่ย ตัวนี้จะมีทั้งหมดเลยที่นำเข้ามาตั้งแต่หมายเลข สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง จนถึง สี่หนึ่งห้าสี่ ครับ มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ คันเลย ราคา สิบเอ็ด ล้านนี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่ก็ แพงอยู่นะครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน สำหรับเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอ็ม ที ยู แล้วนะครับ ให้กำลังสูงสุดถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะ ได้รับการเปลี่ยนเครื่องยนต์ไปเรียบร้อย ขณะนี้รถก็ถึงลงจากโรงรถจักรดีเซลบางซื่อแล้วนะครับ กำลังสับรางเพื่อจะวิ่งกลับเข้าโรงรถจักร เขาก็เปิดไฟวับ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 แวมแวมมานะฮะ นี่ก็มายืนรอถ่ายเนี่ยเหมือนคนว่างงานมายืนถ่ายรถไฟ มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งผ่านวับไปแล้ว เห็นไหมฮะ <laughs> รถ อันนั้นที่เห็นอีกคันหนึ่งนะฮะ เป็นขบวนเปล่านะครับ นำขบวนมารอหลังจากส่งผู้โดยสารเสร็จนะฮะ ตอนนี้ก็กำลัง เคลื่อนตัวเข้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับ ฉากหลังๆนั่นที่เราจะเห็นโค้งๆอะไรทางโน้นนะจะเป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ ฝั่งทางโน้น ตอนนี้รถก็เคลื่อนตัวเข้าไปทางโรงรถจักรดีเซลบางซื่อแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาเล่าให้ฟังนะฮะ สำหรับรถ Alstom สี่หนึ่งสี่สี่ บางคนก็เรียกบอกว่า Alstom Alstom ฮะ บางคนก็เรียกน้าต้อมนะฮะรุ่นนี้ ก็เรียกกันไปครับ ผมก็เรียก Alstom นี่แหละ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ Take Photo สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง